สวัสดีค่ะอ่ะ คลิปนี้ก็จะมารีวิวขาตั้งกล้องรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นใหม่นะคะอ่ะ เริ่มต้นเลยนะ มีอะไรบ้างรุ่นนี้ รุ่นนี้ก็จะมีไฟนะคะ ติดมาเลยนะคะ ซึ่งแบบใหญ่มากไหม ใหญ่มากค่ะ แล้วก็มีรีโมทนะคะ รีโมทตัวนี้จะควบคุมทั้งกล้องโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธ ควบคุมกล้องโทรศัพท์ ควบคุมไฟนะคะ เร่งไฟเบาไฟปิดไฟได้นะคะ แล้วก็สามารถหมุน อ่า เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ หมุนได้ หมุน หมุน หมุนที่จับโทรศัพท์ได้นะคะ มันเป็น auto เลย เป็น auto เลย อ่ะ โอเค เราลองมาดูกันรุ่นนี้ทำอะไรได้บ้างนะคะ อ่า ข้อดีของมันอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันสูงมากนะคะ ตัวนี้สูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะ วิธีใช้นะคะ เห็นไหม อันนี้ข้อดีของรุ่นนี้คือมันไม่มีขามาเกะกะอะไรเลยนะคะ เพราะขาเขาซ่อนอยู่ข้างในนี้ เวลาใช้นะคะ เราหมุน มันจะมีที่หมุนข้างข้างล่างตรงนี้นะ เราหมุน ตึ้ง พอหมุนเสร็จนี่ รูตรงนี้จะโผล่มา ขาเขาจะซ่อนอยู่ข้างในค่ะ นี่ นี่นะคะ ขาซ่อนอยู่ข้างใน อ่ะ พอเอาขาออกมาเรียบร้อยนะคะ อุ้ย พอเอาขาออกมาเรียบร้อยนะคะ เราก็ เราก็หมุนนะ หมุนตรงนี้ค่ะ หมุนให้มันไปปิด นี่ หมุนไปปิดรูแบบนี้ เขาก็จะไม่ ไม่หุบเข้าไปแล้วนะ อ่ะ ไม่หุบเข้าไปแล้วนะคะ วิธีใช้เราก็จะตั้งแบบนี้เลย อ่ะ เวลาที่ตั้งนะคะ มันก็อาจจะดูเหมือน เหมือนขามันหุบๆแบบนี้ แต่เวลาเราตั้งลงไปอะค่ะ กึ่ง อ่ะ มันเขา มันเขาก็จะตั้งอยู่ค่ะ ตั้งอยู่ อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดู มองไม่เห็นนะ อ่ะ เดี๋ยวจะอยู่ตรงไหนดี อ่ะ นี่ เห็นไหม นี่นะคะ ขาเป็นแบบนี้นะคะ พอเราตั้งกับพื้นปุ๊บ นี่ค่ะ มันก็จะตั้งขึ้นไปอย่างนี้ อยู่อย่างนี้เลยนะ ทีนี้ นี่นะคะ ทีนี้เวลาจะใช้ใช่ป่ะ เราก็ดึงขึ้นมาค่ะ ความสูงเขาอย่างที่จอยบอกค่ะ ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ ไม่ต้องบิด ไม่ต้องอะไรนะคะ ดึงขึ้นมาเฉยๆแบบนี้เนาะ แล้วก็รีโมทนะคะ รีโมทอันนี้ดึงออกมา รีโมทก็จะมีปุ่มสามปุ่มนะคะ ปุ่มบน วิธีการใช้รีโมทเราต้องชาร์จนะคะ อันนี้ต้องชาร์จคือชาร์จรีโมท ชาร์จไฟ ชาร์จไฟนะคะ แล้วก็ชาร์จแท่นนี้นะคะ แท่นนี้นะคะ นี่ แท่นนี้นะคะ มันจะเป็นแท่นสำหรับหมุนนะ หมุน เราสามารถหมุนโทรศัพท์ได้ อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ อันดับแรก อ่า เดี๋ยวนะ น้ำมูกไหล อ่ะ กด กดปุ่มบนนะคะ ค้างไว้เป็นการเปิดรีโมท อ่า ไฟสีฟ้าขึ้นมาว่าเปิดแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราลองเอาโทรศัพท์ใส่เข้าไป อันนี้คือเป็นที่จับโทรศัพท์เขานะคะ ที่จับโทรศัพท์นะคะ บิดได้นะคะ นี่เห็นไหม จะใส่ใส่โทรศัพท์แนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้นะคะ ใส่เข้าไปเลย อ่ะ โอเค สมมติเราแนวนอน เราแนวนอนแบบนี้นะ อืม เขาก็จะปรับได้นะคะ ปรับได้ นี่ นี่นะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้มันจะมีบิดหมุนนะคะ ให้ ให้มันแน่นน่ะ คือถ้าเราทำหลวมๆเนี่ย มันก็จะไม่อยู่อะ เราก็บิดให้มันแน่นนิดนึงนะคะ เขาก็จะไม่ขยกขยเยกนะคะ อันนี้นะคะ ตรงที่จับโทรศัพท์เนาะ ทีนี้ไฟนะคะ ไฟก็คือเราก็จับเขาขึ้นมาแบบนี้ ได้สองด้านเลยนะคะ ได้สองด้าน วิธีใช้ก็คือปุ่มกลางเป็นปุ่มไฟเปิดไฟนะคะ เรากดปุ่ม อ่ะ เดี๋ยวเราต้องเปิด เปิดที่ไฟก่อนลืมไป ตรงไฟตรงนี้มันจะมีปุ่มเปิดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเปิดเขาก่อนนะ อ่ะ กดค้างไว้นะคะ อ่ะ เป็นการเปิดไฟเห็นไหม เปิดไฟค่ะ จากนั้นเราจะควบคุมผ่านอันนี้ได้นะคะ เราจะให้เขาไฟเบาไฟแรง ไฟเขาจะมีหลายระดับมองไม่เห็นอีกเนาะ เนี่ย ไฟเขาจะมีไฟขาวไฟเหลืองนะคะ เห็นไหม แล้วก็มี มีเบามีแรง มีสว่างมากสว่างน้อยนะคะ เรากดไปเรื่อยๆ กดทีนึงไฟเขาก็จะเปลี่ยนระดับไปเรื่อยๆนะคะ เห็นปะ เปลี่ยนไหมเนี่ย อ่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนเห็นไหม ไม่เห็น อ่ะ ไม่เห็น อ่ะ เปลี่ยน อ่ะ กดเปลี่ยน ก็คือเปลี่ยน อ่ะ อันนี้เป็นสี อันนี้คือปิดละ เห็นไหม ปิดละ กดไปเรื่อยเขาก็จะปิด อ่ะ กดอีกไฟขาวนะคะ อันนี้ไฟเบาหน่อย เบาหน่อย แล้วก็เป็นเหลืองนะคะ แล้วก็ปิด อ่า อันนี้คือควบคุมด้วยรีโมทนะคะ ทีนี้ต่อมาอันที่ควบคุมได้อีกก็คือกล้องตรงนี้ค่ะ กล้องตรงนี้นะคะ สามารถถ่ายรูปได้นะคะ กดที่ตรงนี้เวลาถ่ายรูปใช่ไหม กด กดปุ่มนี้ก็คือสามารถบังใช้รีโมทถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรอีก โอเค ทีนี้ก่อนที่เราจะใช้ อ่า เชื่อมกับโทรศัพท์ เราก็ต้องเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์ก่อนนะคะ แล้วก็จับคู่ จับคู่กับเจ้าตัวนี้นะคะ จับ จับคู่กับรีโมท ซึ่งมันจะใช้ชื่อว่า เอ็ม บี นะคะ เอ็ม บี จับคู่ พอจับคู่เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะสามารถบังคับกดถ่ายรูปด้วยรีโมทได้ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือ มันสามารถบังคับให้เจ้าตัวนี้หมุนได้ อ่ะ ลองดูนะคะ ตรงที่จับโทรศัพท์นะคะ เราจะสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้เห็นไหม อ้าย ล้ำมาก ล้ำมากนะคะ นี่ หมุนได้นะคะ วิธีการที่จะทำให้เขาหมุนนะคะ ก็คือ อ่า ตรงใต้นี้นะคะ มันจะมีปุ่มอยู่ เราเปิดก่อนนะคะ เปิดก่อน แล้วเราต้องชาร์จแบต แล้วเปิดใต้นี้มีปุ่มอยู่นะคะ แล้วเขาจะมีไฟสีฟ้าขึ้น ถ้าไฟสีฟ้าตรงนี้เล็กๆขึ้น แปลว่าใช้ได้แล้ว วิธีการก็คือมันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะคะ ข้างล่าง สองอันซ้ายขวา เวลาจะใช้เราก็กดค้างไว้ หมุนไปทางซ้าย ก็กดซ้ายค้างนะคะ เขาก็จะหมุนเห็นไหม เนี่ย มันหมุนตามเราได้นะคะ ไม่ใช่หมุนตามเราหรอก คือเราบังคับให้เขาหมุนได้นะคะ อย่างที่เราต้องการแบบนี้ เออ นี่ เห็นป่ะ หมุนได้ หมุนได้นะคะ ทุกคน โอเค ก็อันนี้นะคะ ก็จะเป็น ก็จะเป็น อ่า ฟังก์ชันทั้งหมดของ ของเจ้า เจ้า ที่ตั้งที่ตั้งที่ตั้งขาตั้งกล้องขาตั้งกล้องรุ่นนี้นะคะ สูงได้ร้อยเจ็ดสิบนะคะ สูงได้ร้อยเจ็ดสิบนี่ดึงขึ้นไปเลยนะคะ นี่นะคะ ดึงขึ้นไปเลย นี่นะคะ สูงกว่าตัวจออีกนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เวลาเก็บ เวลาเก็บนะคะ อ่ะ ปิดไฟก่อน ปิดไฟเราจะปิดจาก ตัวนี้ก็ได้ ปิดค้างกดค้างไว้เขาก็จะปิดนะคะ แล้วก็พับเก็บ แล้วก็ปิดอันนี้นะคะ ปิดอันนี้ กดค้างไว้นะคะ ไฟดับก็คือปิดนะคะ อ่ะ เอาโทรศัพท์ออกมานะคะ เอาโทรศัพท์ออกมา พับเก็บนะคะ พับเก็บแบบนี้นะคะ พับเก็บแบบนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วอันนี้นะคะ ขาเขาก็คือเราหมุนนะคะ บิด บิด เขาก็จะหุบเข้า แล้วเราก็ ตึ๊บ นะคะ แล้วก็บิดอีกทีนึงให้เขาปิดรูนะคะ ปิดรู ปิดรู อ่ะ เขาเรียกว่า ทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหม มาทางนี้ <laughs> ทวนเข็มนาฬิกา อ่ะใช่ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ เห็นไหมนี่เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็จึ้งเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ พร้อมเดินทางนะคะ น้ำหนักก็ไม่ได้หนัก ไม่ได้หนักมาก แต่ก็ไม่ได้เบาหวิวแบบ แบบดูไม่มีอะไรนะคะ มันก็แบบพอมีน้ำหนักแต่ไม่ได้หนักเกินไป แล้วก็ สะดวกเพราะว่าเนี่ยไฟ ไฟไปด้วยกันเลย ไม่แยกจากกันนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็มารีวิวนะคะ ขาตั้งกล้องรุ่นนี้นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะคะ สนใจก็ทักมานะคะ บ๊ายบายค่ะ